สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมนะครับ เหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ครับทางช่องนะครับ YouTube นัท Channel นะครับส่องแล้วรวยนะครับ ก็จะมาทำคลิปนะครับทำความสะอาดเหรียญนะครับที่มีคราบสกปรกเยอะๆนะครับ เกาะตามเหรียญนะครับ ก็จำเป็นต้องทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้สวยงามขึ้นมานะครับ เพื่อให้คืนสู่สภาพเดิมให้มากที่สุดนะครับ ก็วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ ทางช่องมาทำคลิปนะครับ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ บรมนาถบพิตรนะครับ พ่อหลวงของเรานะครับ ครับ ทางช่องนะครับ นัก Channel ส่องละรวยนะครับ ก็ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดไม่ได้นะครับ ครับผม แล้วเราไปดูกันนะครับ ว่าการทำสะอาดเหรียญของผมเป็นแบบไหนนะครับ ไปรับชมกันครับ นี่นะครับ เหรียญเขอะๆนะครับ เหรียญสกปรกสกปรกนะครับ ผ่านการใช้มา หกสิบสาม ปีนะครับ ดำๆนะครับ แดงๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะล้างนะครับ จำเป็นต้องล้างนะครับ ไม่ต้องล้างเพราะเหรียญไม่สวยนะครับ จะล้างให้ออกมาคืนสภาพเดิมให้มากที่สุดนะครับ นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก่อนนะครับ ว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตอนไปล้างออกมาแล้วน้ำหนักจะเหลือเท่าไหร่นะครับ เหรียญปกตินะครับ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า กรัมนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ นี่นะครับนะครับ เหรียญดำๆนะครับ เหรียญดำๆนี่นะครับ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่เท่ากันครับ สองจุดห้า กรัมนะครับ แต่ถ้าล้างออกมาแล้วน้ำหนักจะลดลงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับนะครับ แต่เรามาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดเหรียญของผมนะครับ จริงๆก็ใช้หลายอย่างนะครับ บางครั้งก็ถ้าเป็นเหรียญที่เขอะเยอะๆ อย่างที่เหรียญที่แนะนำอยู่นี่ก็ต้องใช้อย่างเงี้ยนะครับ น้ำส้มสายชูกับเกลือนะครับ ผสมกันนะครับ แล้วก็จะมีฟองน้ำอัศจรรย์นะครับ แล้วก็จะมียาขัดทำความสะอาดสีรถนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้อยู่เท่านี้ก่อนนะครับ เหรียญเขอะๆนะครับ ผมก็จะใช้เท่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่เลอะไม่เปื้อนมากนะครับ ไม่เปื้อนมากก็บางครั้งก็จะใช้ซอสมะเขือเทศนะครับ ก็แช่ไว้สักสิบถึงสิบห้านาทีนะครับ ก็เอามาขัดล้างด้วยน้ำยาซันไลต์นะครับ ก็มาเช็ดถู แล้วก็มาใส่น้ำยาขัดเงารถขัดสีรถเนี่ยนะครับ เหรียญก็จะกลับกลายเป็นปกตินะครับ มีความสวยงามนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาผสมน้ำยาล้างเหรียญก่อนนะครับ ก็เทน้ำส้มสายชูนะครับ เทน้ำส้มสายชูลงไปนะครับ ปริมาณให้พ้นจากเหรียญนะครับ ครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับ เกลือนะครับ เกลือ ครึ่งช้อนนะครับ ครึ่งช้อน คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน ครับกดให้เกลือละลายนะครับ ครับก็จะกลาย สารส้มนี่ก็จะกัดจะกัดจะกัดคราบสกปรกนะครับ กัดคราบสกปรกนะครับผสมกับเกลือนะครับ นะครับ ได้นะครับเกลือละลายแล้วนะครับ ครับก็นำเหรียญสกปรกนะครับใส่ลงไปนะครับ นะครับให้อยู่พ้นเหรียญนะครับ นะครับเหรียญที่สกปรกนะครับใส่ลงไปแล้วนะครับ ครับก็แช่ไว้นะครับ แช่ไว้นะครับ ครับ ครับก็แช่ทิ้งไว้นะครับประมาณสิบห้านาทีสิบนาทีนะครับ นะครับนี่ก็ผ่านเวลามาประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับ เหรียญก็เริ่มจะมีทำมีความสะอาดขึ้นนะครับเริ่มจะ ขาวขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็จะนำเอามาแช่น้ำเปล่านะครับ แช่น้ำสะอาดอีกทีนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวก็จะนำมาแช่น้ำเปล่านะครับ นี่นะครับ ครับแล้วก็จะมีฟองน้ำนะครับฟองน้ำมหัศจรรย์นะครับ ฟองน้ำมหัศจรรย์นะครับขัดนะครับ นี่ครับเริ่มสวยขึ้นแล้วนะครับ นะครับจากเหรียญดำๆนะครับ จากเหรียญแดงๆดำๆนะครับเอามาขัดนะครับ ขัดด้วยฟองน้ำอันนี้จะไม่เป็นริ้วรอยนะครับฟองน้ำอันนี้เป็นฟองน้ำอัศจรรย์นะครับ เอาไว้ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดพวก พวกอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมที่ ถึงล้างน้ำอ่าถึงล้างจานอะไรประมาณนี้ครับ นะครับก็ขยี้นะครับ ครับ นะครับก็เริ่มที่จะสวยขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับสวยขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับ นะครับก็ไปทำความสะอาดนะครับก็จะมาขัดด้วย น้ำยาขัดเงารถน้ำยาขัดสีรถนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะไปล้างสไลด์นะครับ ครับนะครับก็สวยจากสีดำๆมานะครับ เรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับนะครับเรามาดูนะครับเหรียญดำๆนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นะครับหยิบออกมานะครับแช่น้ำนะครับ ขออนุญาตนะครับ นะครับแช่น้ำนะครับนะครับเหรียญดำๆนะครับ เจอเจ้า นะครับฟองน้ำมหัศจรรย์นะครับฟองน้ำมหัศจรรย์นะครับ นี่นะครับเช็ดปึ๊บ ปึ๊บนะครับนะครับดำๆหายไปแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับโอ้โหสวยงามนะครับเริ่มสวยงามแล้วนะครับ นะครับ อ่าก็แช่อยู่แค่ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับถ้าแช่นานแล้วก็ น้ำส้มสายชูก็จะกัดเอาเนื้อเหรียญได้นะครับต้องแช่พอประมาณนะครับ นะครับ เริ่มสวยงามแล้วนะครับนะครับ ครับ ครับก็เลอะหน่อยนะครับดำหน่อยนะครับนิ้วดำหน่อยนะครับ ครับก็มาสาธิตนะครับวิธีทำความสะอาดเหรียญนะครับเหรียญที่เคอะดำๆนะครับ ให้มันมีความสะอาดนะครับ นะครับ ครับเหรียญที่ลงไปดำๆเมื่อกี้นะครับขึ้นมา กลายเป็นสีทองไปแล้วครับ นะครับ ครับ ครับ นะครับก็ถูๆตรงที่ดำๆไปเรื่อยๆนะครับ นะครับถูตรงที่ดำๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาใช้บัตโซนะครับน้ำยาทำความสะอาดรถนะครับ ขัดรถนะครับ มาขัดอีกทีนึงนะครับ นะครับนะครับตอนนี้ขอล้างเช็ดคราบดำๆให้ออกหมดก่อนนะครับ นะครับเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ครับฟองน้ำนี้จะไม่ทำลายพื้นผิวเหรียญนะครับ เป็นฟองน้ำมหัศจรรย์นะครับ ก็ใช้ทำความสะอาดพวกอลูมิเนียมนะครับ ซึ้งล้างจานนะครับซึ้งล้างจานนะครับ ล้างทำความสะอาดคราบสกปรกอลูมิเนียมมาได้นะครับ ใช้เช็ดถูนะครับ ครับ จากเหรียญดำๆนะครับจากเหรียญดำๆนะครับ ครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปครับ นี่นะครับเมื่อกี้เหรียญนะครับที่ ดำๆอยู่นะครับเมื่อกี้นี้นะครับ นะครับมีความสะอาดขึ้นเยอะแล้วนะครับ นะครับ เมื่อกี้ที่แช่อยู่นะครับก็ นะครับ ที่ดำๆเมื่อกี้เนี่ยครับนะครับเริ่มมีความสะอาดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับเห็นไหมครับ นะครับ เริ่มมีความสะอาดเลยนะครับ ครับเหรียญดำๆเมื่อกี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ครับพอดีผมก็เอาเหรียญห้าสิบสตางค์ดำๆแช่ไปด้วยครับเพราะมีพื้นที่เหลือพอดีนะครับ ครับก็มีความสะอาดขึ้นจากเหรียญดำๆนะครับคราบสกปรกเยอะๆนะครับ ก็สะสมกันมาหกสิบสามปีเต็มๆนะครับนี่ครับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ เหรียญดำๆเมื่อกี้ที่อยู่ในถ้วยนะครับหลังจากที่ทำความสะอาดแล้วนะครับ ครับก็จะออกมาเป็นเหรียญ สีทองสวยงามนะครับ นะครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายของผมนะครับที่จะ ทำก็คือลงเจ้านี่ครับน้ำยาขัดเคลือบเงารถนะครับน้ำยาขัดเงารถนะครับนี่ครับเขย่าก่อนนะครับ ครับน้ำยาขัดเคลือบเงารถนะครับ นะครับ ครับตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ ครับ ก็บีบใส่นิ้วนะครับบีบใส่นิ้วนะครับ นี่ครับบีบใส่นิ้วครับนี่ครับแปะสองข้างแล้วก็ขยี้นะครับ ก็ต้องลงทุนนิ้วดำหน่อยนะครับเล็บดำหน่อยนะครับขยี้นะครับ เพื่อที่จะเอาคราบสกปรกที่ตกค้างอยู่ในเหรียญนะครับยังตกค้างอยู่ในเหรียญนะครับ นะครับ ตกค้างอยู่ในเหรียญนะครับ ขยี้ขยี้ขยี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ครับ ขยี้นะครับแล้วก็เอาผ้าสะอาดสะอาดนะครับผ้าที่ไม่มี ไม่มีสากนะครับผ้าเรียบๆอย่างผ้าเช็ดแว่นอย่างเงี้ยนะครับผ้าเช็ดหน้าโทรศัพท์นะครับ มาเช็ดอีกทีครับ ครับ เช็ดอีกทีนะครับ ครับ ก็จะเกิดเงางามนะครับความเงางามขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ เกิดความเงางามนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับผ่านการใช้มาแล้วนะครับ จากเหรียญดำๆนะครับก็ทำให้คืนสู่สภาพปกติด้วยวิธีล้างแบบนี้นะครับ ก็เป็น วิจารณญาณนะครับบางคนเขาก็ไม่ชอบนะครับที่จะล้างเหรียญนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วถ้าเป็นเหรียญดำๆผมว่าไม่มีใครจับครับ มันสกปรกครับมีเชื้อโรคเยอะแยะไปหมดนะครับ นะครับพอเป็นเหรียญสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเราล้างมาคืนสู่สภาพเหรียญก็ไม่ได้ว่าจะชำรุดเลยมากมายนะครับ ก็มีร่องรอยของการผ่านการใช้มานะครับซึ่งเป็นระยะเวลายาวนานนะครับหกสิบสามปีเต็มๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับนักสะสมนะครับทั่วไปนะครับนักสะสมมือใหม่นักสะสมมือเก่านะครับ นะครับ ครับหรือถ้าท่านโชคดีนะครับแบบผมนะครับ ตอนแรกเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญดำๆนะครับเหรียญดำๆมองไม่เห็นเลยครับเนี่ยครับ ร่องรอยการใช้นี่ โอ้โห พื้นผิวนี่พุนแล้วนะครับนะครับ ฮะ ฮะดูด้านหลังนะครับ นะครับเห็นไหมพื้นผิวนี่พุนแล้วครับตอนแรกผมมองไม่เห็นเหรียญเลยนะครับ ผมมองไม่เห็นเหรียญเลยนะครับทีแรกนะครับไม่รู้ว่าหัวก้อยอยู่ไหนด้วยนะครับผมก็เอานำมาล้างครับนำมาล้างครับ นำมาล้างนะครับนะครับนำมาล้างครับ ครับเสร็จแล้วผม พอผมส่องนะครับแล้วผมก็หมุนนะครับในด้านหัวนะครับแล้วผมก็หมุนปื๊ดอ้าวพระเศียรเกือบตรงครับนี่ครับพระเศียรเอียงครับ เห็นนะครับ สองนาฬิกานะครับเห็นไหมครับ นะครับเกือบเก้าสิบองศานะครับ นะครับหมุนลงด้านก้อยดูนะครับปื๊ด ใหม่นะครับ นะครับพอดีมือโดนน้ำยาขัดลื่นนะครับ นะครับหมุนนะครับป๊าสเห็นไหมครับพระเศียรเอียงครับ เกือบตรงนะครับ เหรียญแบบนี้มีราคานะครับราคานะครับมีราคาขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ครับ ก็นักสะสมเหรียญนะครับ อย่าไปประมาทเหรียญดำๆพวกนี้นะครับ เหรียญดำๆพวกนี้นะครับ อาจจะมีริ้วรอยที่ปิดไว้นะครับถึงความแปลกพิเศษของเหรียญนะครับ นะครับลองดูนะครับถ้าท่านมีเหรียญดำๆนะครับ ลองมาล้างทำความสะอาดดูนะครับเผื่อท่านจะเจอเหรียญแบบนี้แบบผมนะครับเห็นไหมครับ พระเศียรฝางนะครับพระเศียรเกือบตรงนะครับเห็นไหมครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนะครับเหรียญปกติที่ไม่ผ่านการล้างนะครับ เหรียญปีนี้ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า กรัมนะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อย นะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ อ่าก็เกินได้นิดหน่อยนะครับ อ่า สองจุดห้า กรัมนะครับนะครับ ครับนี่คือเหรียญที่ไม่ผ่านการล้างนะครับเรามาดูเหรียญที่ผ่านการล้างไปแล้วนะครับว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญที่ผ่านการล้างแล้วนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ สองจุดห้า กรัมครับ ก็แสดงว่า สารน้ำส้มสายชูกับเกลือที่ผมแช่ไปนะครับก็กัดแค่ความสกปรกออกไปนะครับยังไม่ถึงกับกินเนื้อเหรียญทำให้น้ำหนักเหรียญหายไปนะครับ ครับก็ควรแช่แค่เวลาพอประมาณนะครับสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับอย่าไปแช่ทั้งวันนะครับถ้าแช่ทั้งวันเหรียญของท่าน พรุนแน่ครับเพราะเป็นกรดนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ